ดูค่ะต้นของเขาค่ะนะ งามมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะนะ โอ้ยดูต้นค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับยานีอีกแล้วนะคะในช่องยานี UK ค่ะนะก็วันนี้ยานีมายืนอยู่ตรง หน้าโรงปลูกผักไม้ของยานีนะคะ ยานีจะพาทุกคนไปดูผักของยานีที่ยานีปลูกเอาไว้นะคะก็จะมีทั้งในโรงปลูกผักแล้วก็มีในแปลงปลูกผักด้วยค่ะนะก็ไปกันค่ะเดี๋ยวยานีจะพาไปดูว่ามีผักอะไรบ้างที่ยานีปลูกเอาไว้ค่ะนะ ค่ะก็ก่อนอื่นเลยเราก็มาดูแปลงคะน้าของยานีนะคะที่ยานีปลูกวันก่อนนะคะนะก็ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วนะคะก็นี่ค่ะนะกินได้แล้วค่ะดูค่ะ แต่ละใบแต่ละต้น ดูค่ะต้นของเขาค่ะนะ งามมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะนะ โอ้ยดูต้นค่ะ พอยานีใส่ปุ๋ยคอกนะคะใส่ปุ๋ยขี้มาเนาะ นี่ค่ะแล้วก็ปนกับดินที่ยานีมักนะคะ นี่ค่ะนะดู ดูแต่ละต้นค่ะ ดูโคนเขาค่ะนะ ว้าว แต่ละใบ ดูค่ะ ใบเยอะๆเนาะ นี่ค่ะก็เดี๋ยวยานีจะพาทุกคนเก็บนะคะเก็บคะน้าเนาะ ก็จะมีส้มแปลงค่ะแปลงนี้กับแปลงนู้นเนาะแต่ว่าแปลงนี้จะโตเร็วกว่าแปลงนู้นค่ะนะ พอยานีปลูกสองชนิดค่ะนะไม่เหมือนกันค่ะก็จะมีคะน้ายอดแล้วก็คะน้า ต้นนะคะคนเนาะ นี่ค่ะนะดูความงามของเขาค่ะ นี่ค่ะ ยานีจะ เก็บอาทิตย์หน้านะคะคิดว่าในแปลงนี้เนาะ แล้วก็ยานีจะ เอาไปฝากเพื่อนค่ะนะเอาไปวางไว้ให้หน้าบ้านเพื่อนค่ะแล้วก็สีเลือยานีก็จะ ใส่ตู้เย็นแช่แข็งไว้นะคะยานีจะแพ็คใส่ตู้เย็นไว้ค่ะนะ นี่ค่ะดูค่ะ อันนี้ก็ต้นอวบๆค่ะนะ ดูค่ะ นี่ยานีจะให้ดู ดูค่ะ ดู อันนี้เป็นแบบต้นเตี้ยๆนะคะ เนาะ แต่ว่าต้นอวบๆค่ะดูค่ะ นี่ค่ะดูต้นเขาค่ะนะ ดูโคนค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ปลูกง่ายค่ะคะน้าที่อังกฤษนะคะเพราะว่าอากาศเขาจะเหมาะมาเลยค่ะนะ ปลูกคะน้าโดยเฉพาะช่วงนี้ค่ะนะประมาณ10กว่า20ต้นๆนะคะ วันนี้ก็ 23 24 องศานะคะ อากาศเนาะ แล้วก็นี่จะเป็นแปลง asparagus ยานีนะคะหน่อไม้ฝรั่งเนาะ ก็ยานีไม่ได้เก็บกินนะคะ ยานีปล่อยให้เขาต้นโตแล้วก็ รับแสงแดดไปบำรุงรากนะคะ เพราะว่า ยานีจะให้เขาแข็งแรงก่อนนะคะ แล้วก็ปีหน้ายานีซึ่งจะเก็บกินเนาะเขาจะได้งอกหน่อไม้ยานีเยอะๆค่ะ ดูค่ะ แต่ละหน่อเนาะ นู่นดูค่ะกำลังน่ากินเลยค่ะนะ ส่งหน่อเลยค่ะ งามมากเลยค่ะนะ ก็ยานีแปะปลูกซ่องแปลงนะคะ แต่ว่าแปลงนู่นไปอีกพันหนึ่งเนาะมันไม่ค่อยงอกค่ะนะ แล้วก็อาจจะมีที่ตายไปเร็วด้วยค่ะนะ เดี๋ยวยานีค่อยปลูกเพิ่มต้นช่วง ข้าวหน้าหนาวนะคะ วันนี้ค่ะนะ นี่เป็นแปลง asparagus หน่อไม้ฝรั่งค่ะ โอเคค่ะ ก็เราไปดู ในแปลงผักข้างล่างนะคะ ว่ามีอะไรกันอีกเนาะ ก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็น แปลงผักอีก3-4แปลงนะคะ ที่ยานีปลูกไว้เนาะ ตรงนี้จะเป็นบึงค่ะนะ อันนั้นนกปลอมนะคะ ไม่ใช่นกจริงค่ะนะ นกปลอมยานีเอาไปวางไว้ตรงนั้น ปกติจะมีเป็ดมาอยู่ในบึงนี้นะคะ แต่ว่าพอดีมันรกเนาะยานีไม่ได้เคลียร์ค่ะนะ ก็เลยมันยังไม่เห็นเป็ดมาค่ะนะ เป็นเป็ดตามธรรมชาตินะคะนะ โอเคค่ะ What is it, darling? ฮะ Frankie? โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นแอปเปิลนะคะ เป็นแอปเปิลพันธุ์ออกสีแดงๆค่ะนะหวานมากเลยยานีก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะคะเพราะตอนที่ยานีมาซื้อบ้านหลังนี้เขาก็มีปลูกเอาไว้แล้วนะคะ ก็นี่ค่ะนะเขาติดลูกแล้วค่ะนะ นี่ค่ะดูค่ะ ติด ไล่ลูกเลยค่ะนะโชนึง นี่ค่ะ ก็ต้นเดียวก็กินไม่หมดเลยค่ะนะ จริงๆแล้วมันมีอีกต้นหนึ่งนะคะ อีกต้นหนึ่งจะอยู่ฝั่งนู้นค่ะนะฝั่งที่ยานีทำโรงปลูกค่ะนะยานีตัดออกเพื่อที่จะทำโรงปลูกค่ะเนาะเพราะว่าตรงนั้นมันถูกแสงแดดดีมากเลยค่ะนะทั้งวันเลยตรงนั้น ก็โอเคค่ะมาดูแปลงนี้กันเลยนะคะ แปลงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่า rhubarb นะคะ rhubarb ก็จะ ออกรสชาติเปรี้ยวนะคะไอ้ <laughs> Get off camera <coughs> น้องแฟรงค์ค่ะก็กวนอีกแล้วนะคะ <laughs> ก็อันนี้จะเป็น rhubarb พันธุ์ก้านสีแดงนะคะ เขาจะ งอกก้านออกทั้ง summer แล้วก็ ช่วงหน้าหนาวด้วยนะคะ ก็ได้กินเกือบทั้งปีเลยค่ะนะ คนที่นี่เขาเอาชอบเอาไปทำขนมหวานนะคะ ทำพายเนาะแต่ว่ายานีชอบเอาไปแกงส้มค่ะนะใส่ในแกงส้มแกงเรื่องของผักใต้อะค่ะนะ แล้วก็อันนี้จะเป็น <laughs> โอ้ยอันนี้ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ยานีเก็บไว้จากที่ยานีปลูกมาปีที่แล้วนะคะยานีเอามาว่านยานีคิดว่า ตอนว่านเมล็ดยานีว่านเยอะไปนิดนึงค่ะนะยานีคิดว่ามันจะไม่งอกดีขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นผักชีลาวเนาะ นี่ค่ะทุกคนดูค่ะ งามมากเลยค่ะนะ เต็มแปลงเลยค่ะ ดูค่ะยานีก็เก็บกินแล้วนะคะตอนนี้ ยานีเก็บกินเรื่อยๆเนาะยานีทนออกมาทางต้นเลยค่ะนะเขาจะได้ไม่น่าเกินไปค่ะ แล้วก็ยานีจะเก็บไปฝากเพื่อนเนาะ เนี่ยค่ะนะเดี๋ยวจะเอาไปฝากเขาพร้อมกับ คะน้าค่ะนะ ก็นี่ค่ะดูค่ะต้นนะ งามๆค่ะนะ ก็ ยานีจะเก็บ ใส่แกงอมนะคะ อ่อนๆค่ะนี่กินกับ ส้มตำนะคะสุดยอดเลยค่ะนะ นี่ค่ะ แปลงเบิ่มเลยค่ะนะ <laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นต้นแพรนะคะ ก็ยานีเพิ่งปลูกมาปีที่แล้วเนาะออกลูกไม่กี่ลูกค่ะนะ4-5 ลูกมาปีที่แล้วปีนี้ก็ ไม่เห็นติดลูกนะคะตอนนี้เนาะ มีสองต้นค่ะนะต้นตรงนู้นอีกต้นหนึ่ง โอเคค่ะต่อไปจะเป็นแปลงสตรอเบอรี่นะคะ แปลงสตรอเบอรี่นี่ยานีปลูกมาปีที่แล้วนะคะแปลงนี้นะแล้วก็เมื่อปลายปียานีก็เอาไล่ของสตรอเบอรี่แปลงนี้ค่ะนะไปปลูกในแปลงนู่นค่ะปลูกเพิ่มนะ ก็ตอนนี้กำลังแบบว่า ออกลูกเต็มหมดเลยค่ะนะ ดูค่ะ ออกดอกเนาะออกดอกแล้วก็ออกลูกเป็นโชๆเลยค่ะนะ ดูค่ะ นี่ค่ะนะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็ยานีจะได้พาทุกคนเก็บสตรอเบอรี่ค่ะนะ ดูค่ะลูกเยอะมากเลยค่ะนะ ดู นี่ค่ะ ดกมากๆเลยค่ะนะ นี่ลูกใหญ่ๆแล้วค่ะนะอุ้ยนู่น ลูกใหญ่แล้วค่ะนะ น่า เกือบได้กินแล้ว อีกประมาณเดือน2 เดือนค่ะนะก็ได้เก็บสตรอเบอรี่กันค่ะ นี่ดูค่ะทุกคน อุ้ย นู่น แดงแล้วค่ะ <laughs> นี่ค่ะ <laughs> ลูกหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ นะ แปลงนี้รู้สึกว่ามันจะลูกใหญ่ๆลูกโตเร็วกว่าแปลงนู่นนะคะ นี่ค่ะนะ โอ้ยลูกเต็มหมดเลยค่ะ นี่เนาะ อย่านี่คิดว่าแปลงนี้น่าจะได้กินก่อนนะคะ ก็ถ้าเราขยายพันธุ์แบบนี้พ้นมันจะ ได้ผลใหญ่แล้วก็หวานตลอดเวลานะคะ เดี๋ยว ปลายปีนี้ยานีก็จะเอาไล่ของแปลงนี้นะคะ ยานีก็จะเอามาปลูกไหมค่ะนะยานีจะถอนออกให้หมดเลยแล้วก็เอาไล่ของเขามาปลูกไหมค่ะนะ ก็ให้ถึงปลายปีก่อนค่ะนะ โอเคค่ะต่อไปก็ ไปฟังนู่นกันค่ะนะฟังของโรงปลูกค่ะนะ ก็นี่ค่ะเป็นต้นไผ่อีกต้นหนึ่งเนาะ เดี๋ยวยานีดูว่ามันติดลูกไหมนะคะ ติดลูกหรือเปล่า ยานีก็ไม่ได้สังเกตดูนะคะ โอ้ยไม่เห็นลูกเลยค่ะนะ ไม่มีลูกเลยค่ะนะปีนี้ ไม่เป็นไรค่ะ รอปีหน้าค่ะนะ ปีหน้าเพื่อที่ว่าเขาจะออกลูกค่ะนะ ก็โอเคค่ะไปกันโตค่ะนะ ก็ตรงนี้จะเป็นแปลงที่ยานีทำไหมนะคะ นี่ค่ะนะ ก็จะเป็นแปลงผักที่ยานีทำยานีจะปลูกทั่วค่ะนะ ทั่วหลันเตาแล้วก็อาจจะเป็นทั่ว ของที่นี่ค่ะนะเป็นทั่ว ฟักสั้นๆขายๆทั่วฟักยาวบ้านเรานะคะแต่ว่าเป็นฟักสั้นๆเนาะได้ผลดีค่ะนะยานีปลูกมาปีที่แล้วอุ้ยฟักเยอะเลยค่ะนะ โอเคค่ะก็มาดู ตรงนี้ก็อีกสองแปลงนะคะที่ยานียังเตรียมไม่เสร็จเนาะยานีจะ ปลูกต้นหอมแล้วก็ เอาผักชีนะคะนู่นค่ะนะ ผักชีแล้วก็นี่ค่ะนะขึ้นช่ายที่ยานีเพาะไว้ค่ะ ดูค่ะนะ นี่ค่ะงามๆค่ะนะ ยานีก็จะเอาลงไปขยายปลูกในแปลงนี้นะคะยานีก็ต้อง เตรียมดินให้เสร็จแล้วเดี๋ยวยานีก็จะพาทุกคนมาปลูกกันนะคะ ก็ยานี จะเอาอันนี้ลงในแปลงด้วยค่ะนะนี่ค่ะเป็นผักชีนะคะ ซี่กระถางนี่เนาะ ยานีก็เก็บกินแล้วค่ะนะผักชี แต่ว่ายานีจะเอาไปขยายลงกระ ลงในแปลงปลูกนะคะเพราะว่ายานีต้องการรากเขานะ ยานีจะปลูกให้รากเขาอวบแล้วก็เก็บรากเขาใส่ตู้แช่แข็งไว้เอาไว้เวลาใส่น้ำซุปทำน้ำซุป ทำก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบนี้ค่ะนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมนะคะ ต้นหอมที่ยานีปลูกจากเมล็ดนะคะนี่ค่ะนะ ที่ยานีเพาะไป เมื่อเดือนก่อนนู่นนะคะถ้าปลูกจากเมล็ดเขาจะโต ยากโตนานนะคะกว่าเขาจะโตเนาะ ก็นี่ค่ะนะนี่ก็เป็นต้นหอมที่ปลูกจากเมล็ดเหมือนกันค่ะนะกระถางนี้เนาะ เนี่ยค่ะกำลังโตค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวยานีจะเอา หัวหอมนะคะหัวหอมก็ของบ้านเราเนาะ มาปลูกในแปลงนู่นค่ะนะ ก็แปลงหนึ่งยานีจะปลูกขึ้นช่ายกับหัวหอมแล้วก็แปลงหนึ่งยานีก็จะปลูก ผักชีทั้งหมดเลยค่ะนะเพราะว่ายานีเพาะผักชีไว้เยอะค่ะนะ โอเคค่ะ ก็มาตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ยานีมีต้นกูสเบอรี่อยู่2ต้นนะคะ ยานีปลูกเมื่อปีที่แล้วค่ะนะ ก็อันนี้จะเป็นกูสเบอรี่สีเขียวนะคะ ก็ออกลูกไม่เยอะค่ะนะ ไม่เห็นลูกเลยค่ะ <laughs> ไม่ออกลูกอ่ะสีเขียว แต่ว่าอันนี้จะเป็นกูสเบอรี่ สีแดงนะคะสุกแล้วเขาจะเป็นสีแดง ดูความดกค่ะ นี่ค่ะนะ ดูค่ะ คือเต็มกิ่งเลยนะคะแต่ละกิ่งดูค่ะนะ คนไทยก็จะเรียกว่ามะยุ่มฝรั่งนะคะ นี่ค่ะนะ เพราะว่ารสชาติมันจะเปรี้ยวคล้ายๆลูกมะยุ่มนะคะ นะ นี่ค่ะ ก็ยานี่ปลูกเอาไว้ทำน้ำปลาหวานกินเนาะแล้วก็เอาใส่ในแกงส้มก็ได้ค่ะนะ อันนี้เป็นกิ่งที่ยานีทำฮักค่ะนะ นี่ค่ะ ยานีทำฮักเมื่อวาน <laughs> ทิ้งไปค่ะ ก็โอเคค่ะต่อไป ถ้าไปดูในโรงปลูกกันนะคะ ก็ในโรงปลูกก็จะมี เป็นคะน้านะคะนี่ก็เป็นคะน้าที่ปลูกพร้อมกับในแปลงนะคะ แต่ว่ายานีมีแปลงไม่พอเนาะยานีก็เลยปลูกไว้ในกระถางค่ะนะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะผักบุ้งที่ยานีพาทุกคนปลูกนะคะ ก็นี่ค่ะเขาเริ่มงอกแล้วนะ ก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยสวยไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะแต่ว่าอีกเดือนสองเดือนก็จะงามค่ะนะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันยังหนาวค่ะกลางคืนนะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระถางที่ยานีเพิ่งปลูกนะคะยานีปลูกเพิ่มเนาะ ผักบุ้ง แล้วก็นี่ค่ะนะ นี่ก็จะเป็นคะน้าที่ยานีปลูกไว้ในโรงปลูกเนาะ ไม่อยากจะบอกเลยค่ะว่ามันเริ่มจะแก่แล้วนะคะเพราะว่ายานีไม่มีเวลาได้ตัดเนาะ ยานีจะทำคลิปพาทุกคนตัดนะคะนะ เก็บคะน้าค่ะแต่ว่ายานีไม่มีเวลายานีปล่อยเอาไว้ดูค่ะนะเขาเริ่มออกดอกแล้วค่ะดูค่ะนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยานีก็จะเก็บเลยนะคะ ยานีก็จะทำคลิปพาทุกคนเก็บนะคะ โอ้ยดูฝั่งนี้ค่ะ นี่ค่ะ ว้าวแต่ละต้นค่ะทุกคน งามมากๆเลยค่ะ นี่ ดูค่ะ เนาะ แต่ว่าเขาเริ่มจะออกดอกแล้วค่ะนะ ดูค่ะ แล้วก็ ต่อไปนี่จะเป็นผักสลัดของยานีนะคะทุกคน ดูค่ะ <laughs> โอ้ยยานีปลูกถังกระถางนะคะแต่ว่ามันขึ้นมาซ่องโกค่ะนะ กระถางละโกค่ะแต่ว่าอันนี้ยานีก็กินไม่ทันนะคะยานีเก็บใบข้างนอกมันกินเนาะเก็บข้างนอกแล้วมันก็แตกออกขึ้นมาเรื่อยๆค่ะนะ ก็นี่ค่ะดูโอ้โห ดูค่ะนะ สุดยอดเลยค่ะเบิ่มเลยค่ะนะ โกใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวยานี่จะพาทุกคนเก็บนะคะ เก็บแล้วก็ไปทำกินกับส้มตำหรือว่ากับ ยำนุ่มจีนอะไรก็ ดูอีกทีนะคะ <laughs> ตัวยานี่จะเก็บเหมือนกันค่ะนะเดี๋ยวยานี่จะเก็บค่ะ เขาจะได้แตกเนาะ ใบข้างในเขาจะได้แตกมาเรื่อยๆค่ะนะให้ใบอ่อนๆเรากินตลอดเลยค่ะนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นถั่วฝักยาวค่ะนะ เป็นถั่วฝักยาวที่ยานีปลูกวันก่อนค่ะนะนี่ค่ะทุกคน โก นะ ยานีปลูกให้ทุกคนดูกันแล้วนะคะ ก็ยานีจะ แช่ให้เมล็ดมันแตกเนาะก่อนค่ะนะ2-3 คืนแล้วก็เอามาเพาะลงกระถางค่ะก็ยานีเพาะ ปลูกไว้ฝั่งนี้เนาะ7กระถางแล้วก็ฝั่งนี้อีก7กระถางค่ะนะนี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวยานีก็จะใส่ขางให้เขานะ พอเขาเริ่มตูนี่ค่ะ ก็กำลังงอกงามค่ะนะยานีชอบกินถั่วฝักยาวมากเลยค่ะนะ ยานีก็ต้องปลูกทุกปีเลยค่ะนะถั่วฝักยาว แล้วก็อันนี้จะเป็นแตงกวาค่ะนะแตงกวาไทย ก็กำลังงอกงามเหมือนกันค่ะนะยานีก็ปลูกซ่องกระถางใหญ่ๆนะคะ นะ ในโรงปลูกค่ะ ยานีอาจจะแบบขยายออกไปปลูกข้างนอกด้วยนะคะเพราะว่า ยานีปลูกไปไล่เมล็ดเนาะเพราะยานีใช้เมล็ดเก่ายานีคิดว่ามันจะไม่งอกค่ะนะ ที่ไหนได้ค่ะ ดูค่ะ งอกกำลังงามเลยเนาะแตงกวาของประเทศไทยนะคะ ยานีเอาเมล็ดมาเนาะ ก็โอเคค่ะต่อไปก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเปราะนะคะ เป็นมะเขือเปราะที่ยานีเพาะเอาไว้เนาะ แต่ยานียังไม่มีเวลาผสมดินใส่กระถางนะคะยานียังไม่ได้ขยายกระถางเนาะจริงๆแล้วยานีสมควรที่จะขยายกระถางได้แล้วค่ะนะเพราะว่ามันโตแล้วค่ะเนาะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า ยานีจะพาทุกคนมาดูโรงปลูกอีกทีนะคะมันก็จะเกิดความเปลี่ยนแปลงค่ะนะ เพราะยานีจะเอาต้นกล้าทุกอย่างลงเพาะในกระถางใหญ่นะคะ แล้วก็นี่ด้วยค่ะนะมะเขือเทศที่ยานีเพาะเอาไว้ค่ะนะเขาโตมากแล้วค่ะสมควรที่จะใส่กระถางใหญ่ได้แล้วเนาะแต่ว่ายานีไม่มีเวลาค่ะนะ เดี๋ยวยานีจะผสมดินแล้วก็เอาลงกระถางใหญ่ แล้วก็จะปลูกไว้ข้างนอกนะคะมะเขือเทศเนาะ เพราะว่าอากาศที่นี่มันดีสำหรับปลูกมะเขือเทศข้างนอกค่ะนะแล้วก็นี่เป็นพันธุ์ที่สำหรับปลูกข้างนอกด้วยค่ะเนาะ ก็ทางล่างนี้ก็จะเป็น คะน้าอีกนะคะนี่ค่ะนะ คะน้าเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่ายานีเพาะไว้เยอะเนาะ แล้วก็ยานีก็ เลยปลูกไว้ข้างในนี่ก่อนค่ะนะ ดูค่ะ ออกดอกแล้วค่ะนะ ยานีต้องเก็บแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นต้นโคเจ็ตนะคะทุกคน เป็นบางคนเขาก็เรียกว่าซุกินี่นะคะดูค่ะนะยานีต้องเอาใส่กระถางใหญ่แล้วค่ะทุกคนเพราะว่ามันออกดอกแล้วนะคะนี่ค่ะนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมันก็จะออกลูกแล้วค่ะเนาะ นี่ค่ะมีซุกินี่5 ต้นเนาะ5 ต้นนี้ก็กินไม่ทันค่ะนะ แล้วก็อันนี้จะเป็น มะระนะคะมะระขี้นกค่ะนะ อย่างนี้โผเอาไว้ ก็งอกเคส3 ต้นนะคะ <laughs> เนาะ ก็แล้วก็นี่จะเป็นแมงลักค่ะนะพอเอาไว้ยังไม่ได้มีเวลาขยายค่ะ อันนู้นโหระพาแล้วก็นุ่นกะเพราเนาะ ค่ะอย่านี่ปลูกเยอะๆอย่านี่ทำไม่ทันค่ะนะ โอเคค่ะก็ เอาเป็นว่าวันนี้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ มีอีกอย่างหนึ่งที่ยานียังไม่ได้ให้ทุกคนดูก็คือตอนกราพริกนะคะยานีไม่ได้เอาออกมาข้างนอกเนาะอยู่ข้างในบ้านค่ะ ก็โอเคค่ะทุกคนยานีหวังว่าทุกคนจะชอบ garden tour ของยานีนะคะ ชอบกันชมสวนผักของยานีค่ะนะก็ยานีไม่ได้ปลูกอะไรมากมายนะคะก็ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะก็วันนี้ยานีขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะนะที่เข้ามารับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ของยานีถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ยานีด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของยานีค่ะนะก็คลิปต่อไปเดี๋ยวยานีจะพาไปตัดคะน้ากันค่ะนะเก็บคะน้าค่ะโอเคค่ะเอาไว้พบกันไหมนะคะไปละค่ะ